หวัดของเรา พวกเราทุกคนต่างก็รักและห่วงใยบ้านเกิดของเราอยากเห็นนครพนมเจริญก้าวหน้าลูกหลานมีชีวิตที่ดีผมตั้งใจ จะพัฒนานครพนมให้มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนโดยเริ่มจากรากฐานที่สำคัญที่สุดนั่นคือหมู่บ้านของเรา ผมมีแผน4 ปีที่จะมาเปลี่ยนแปลงนครพนมให้ดีขึ้นนะครับปีแรก ปูรากฐานสร้างรายได้ ปั้นโอท็อปโกอินเตอร์ไปเลย เป็นสินค้าที่ดีเราจะดังไกลไป โดยผ่านตลาดออนไลน์นะครับ เงินก้อนพร้อมสร้างอาชีพกองทุนดอกเบี้ยถูกให้พ่อแม่พี่น้องกู้ยืมไปทำหากินก็เราตั้งโรงจำนำยังได้อะหาเงินเหล่านี้ไม่ได้ได้ไงล่ะใช่ไหมนะครับ ฝึกฝีมือไม่ตกงานอบรมอาชีพที่ตลาดต้องการทั้งในและต่างประเทศ ไปต่างประเทศก็ได้ ฝึก โดยเฉพาะนวดอาชีพนวดเราเนี่ยโหดังทั่วโลกนะ มันจะจดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปแล้วนะครับดังนะครับอาชีพนะ นะครับ ยกระดับคุณภาพชีวิตหมู่บ้านน่าอยู่สะอาดปลอดภัยมีไฟฟ้าน้ำประปาครบครันปัญหาไฟฟ้าน้ำประปาต้องแก้ไขให้ได้ ไม่ให้เราเดือดร้อน นะครับไฟฟ้าต้องอยู่อานัตเราไม่ได้ไฟฟ้าเป็นนายเรา ทีนี้ไฟฟ้าจะเป็นนายไปหาเรื่องรากมากที่หมายเลย นะหาเรื่อง